Hi everyone. Today we will learn about my things. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง my things หรือว่าสิ่งของของฉันนั่นเองนะคะ เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ Let's go. ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะคำศัพท์และการสนทนาในวันนี้นะคะ เราจะมาดูด้วยกันว่าภาพที่คุณครูคลิกให้แต่ละภาพนั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่าอย่างไรบ้างนะคะ Are you ready? Yes, very good. What is this? นี่คืออะไรคะเด็กๆ Ball สุดยอดค่ะ What is this? Pan, right? What is this? ใครรู้ยกมือค่ะ Kite เก่งมากค่ะเด็กๆ What is this? Wow, correct ถูกต้องค่ะ Bed นั่นเอง What is this? Yes, pencil ถูกต้องค่ะ ดินสอ pencil. What is this? อ่ะคิดดีๆค่ะ What is this? Bike ค่ะ What is this? Show me your hand. ยกมือตอบค่ะลูก Desk. Do you know what is this? Chair, right? ถูกต้องค่ะ And this, what is this? Book, right? ถูกต้องจ้า และสุดท้ายนี่อะไรคะเด็กๆ Yes, eraser นะคะ นักเรียนตอบได้นะคะ เป็นบางคนไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนเพิ่มเติมกันต่อในหน้าต่อไปเลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปดูหน้าต่อไปได้เลยค่ะ โอเคนะคะเด็กๆ สำหรับนักเรียนนะคะ วันนี้ถ้าเราจะเรียนคำศัพท์คุณครูว่าเรามาฝึกร้องเพลงกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้เจออะไรบ้างในบทเรียนนี้ โอเคไหมคะ Are you ready? Very good. Yes. โอเคนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะลูก โอเค What is this? อีกครั้งค่ะ What is this? อ่า อ่านเต็มๆเลย What is this? Yes ดีมากค่ะ โอเคนะคะ อ่านประโยคต่อไปเลยนะคะ What's this? What's this? And what is this?
This is a ball. This is a red ball. โอเคนะคะ เราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะคะ One, two, three.
What's this? What's this? And what is this? This is a ball. This is a red ball.
นักเรียนได้ฟังเพลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ โอเคนะคะสำหรับต่อไปนี้เราจะมาดูคำศัพท์ทีละคำเลยนะคะอ่านักเรียนพูดตาม listen point and repeat อีกครั้งค่ะ listen point and repeat ก็คือให้เด็กๆทำอะไรคะ ฟัง ชี้ และพูดตามค่ะ โอเคไหมคะอ่ะมาดูด้วยกันนะคะคำนี้นะคะเด็กๆอ่านว่าอ่าเห็นไหมคะสีเหลืองอ่านว่า ball อ่าสะกดตามคุณครูค่ะ B A L L อ่านว่า ball ออกเสียงตามครูอีกครั้งนะคะ ball แปลว่า ลูกบอลค่ะคำนี้นะคะอ่าก่อนที่เด็กๆจะอ่านนะคะ สะกดตามครูก่อนดีไหมคะ โอเค ไปเลยค่ะ P A N P A N อ่านว่า pan อ่านตามนะคะ pan pan แปลว่ากระทะค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ มีแค่สามตัวเองนะคะ เด็กๆ สะกดตามคุณครูเลยนะคะ B E D อีกครั้งค่ะ B E D อ่านว่า bed bed แปลว่าอะไรลูก เตียงนอนค่ะ ขอเสียงอ่านอีกครั้งค่ะ bed bed ยอดเยี่ยมมากค่ะ โอเค โอ้หลายคนคงชอบแน่ๆเลยคำนี้นะคะ อ่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ สะกดตามครูเลยค่ะลูก K I T E อีกครั้งค่ะ K I T E อ่านว่า kite kite แปลว่าอะไรลูก ว้าวนะคะ ถูกต้องค่ะ ออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ ดูครูนะคะ kite kite โอเค ยอดเยี่ยมค่ะ ไหนใครมีดินสอในมือบ้างยกมือ ว้าว มีทุกคนเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆมาสะกดตามครูเลยค่ะ P E N C I L อีกครั้งค่ะลูก P E N C I L อ่านว่า pencil pencil แปลว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ดินสอค่ะ อ่านตามอีกครั้งนะคะ pencil pencil โอเค ยอดเยี่ยมมากค่ะ โอ้ คุณครูเห็นเด็กๆหลายคนนะคะ ชอบแน่ๆเลย นี่คือจักรยานนะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ B I K E B I K E อ่านว่า bike bike แปลว่าจักรยานค่ะ ขอเสียงอ่านอีกรอบค่ะ bike bike very good next word คำต่อไปเลยนะคะโอเคนะคะ ในห้องเรียนเด็กๆจะมีสิ่งนี้แน่นอนนะคะ เราไปสะกดกันก่อนดีไหมคะว่ามีคำมีตัวว่าอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างนะคะนักเรียน D E S K อีกครั้งค่ะ again D E S K อ่านว่า desk desk แปลว่าโต๊ะนักเรียนเห็นไหมคะ ห้องไหนมีบ้างยกมือ มีทุกคนเลยใช่ไหมคะ desk desk ยอดเยี่ยมมาก very very good นะคะ มีโต๊ะแล้วเราต้องมีเก้าอี้ด้วยถูกไหมคะ เรามาดูด้วยกันค่ะว่าคำว่าเก้าอี้ภาษาอังกฤษสะกดว่าอย่างไรบ้าง C H A I R อีกครั้งค่ะลูก C H A I R อ่านว่า chair chair แปลว่าอะไรลูก เก้าอี้ค่ะ chair chair very good ค่ะ ค่ะสำหรับคำนี้นะคะ เด็กๆคงรู้จักกันหลายคนเลย เดี๋ยวเราลองไปสะกดนะคะว่าสะกดว่าอย่างไรบ้าง B O O cake B O O K อ่านว่า book book เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งนะคะ book book ยอดเยี่ยมมากค่ะ สิ่งนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆที่ใช้ดินสอจะต้องมีสิ่งนี้คู่ด้วยด้วยกันทุกครั้งนะคะ โอเค สะกดค่ะลูก E R A S E R อีกครั้งค่ะ E R A S E R อ่านว่า eraser อีกครั้งนะคะ eraser นะคะคำนี้ eraser ต่อไปนะคะ เราจะได้เรียนรู้ตัวอย่างประโยคถามตอบเกี่ยวกับสิ่งของด้วยกันนะคะ Are you ready? Are you ready? Yes, good. โอเคนะคะคำถามนี้ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆอ่าให้เด็กๆนะคะลองอ่านตามคุณครูนะคะ What is this? อีกครั้งค่ะ What is this? เวลาตอบให้ตอบว่า This is a kite ตรงที่ขีดเส้นใต้เด็กๆสามารถเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้เลยนะคะ ลองตอบถามตอบอีกครั้งนะลูก What is this? This is a kite. เก่งมากค่ะ โอเคนะคะ ประโยคนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อเราถามว่าคืออะไรแล้ว แล้วอยากรู้ว่าสีอะไรจะถามว่าอย่างไร เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ What color is it? What color is it? มันคือสีอะไรนั่นเองนะคะ ตอบว่า It is yellow. It is yellow. เช่นกันนะคะ ตรงที่ขีดเส้นใต้สามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ค่ะ โอเคไหมคะอ่ะลองพูดอีกครั้งนะคะ What color is it? It is yellow. Practice time ก็คือช่วงเวลาที่เด็กๆจะได้ฝึกกันมากขึ้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะอ่าอ่านตามครูนะคะ หรือว่าเด็กๆจะสามารถอ่านได้แล้วนะคะ ลองพูดนะคะ What is this? This is a kite. อีกครั้งนะคะ What is this? This is a kite. Very good เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆพูดตาม What color is it? It is yellow. อีกครั้งนะลูก What color is it? It is yellow. Good job. Wrap up time ก็คือเป็นช่วงเวลาของการสรุปนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ทั้งหมดที่เรียนไปนะคะ ว่ามีคำใดบ้าง ให้นักเรียนนะคะ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ Ball Pen Kite Bed Pencil Bike Desk Chair Eraser Book ยอดเยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวอ่านอีกครั้งนะคะ Ball Pen Kite Bed Pencil Bike Desk Chair Eraser Book สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูดาวขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ See you again next time. Goodbye.